สวัสดีค่ะเด็กๆวันพฤหัสบดีที่ 8 กรกฎาคม พศ 2564 วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูออนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูออนจะสอนเรื่องการพักผ่อนหย่อนใจ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เราไปฟังเพลงก่อนเลยค่ะ
I wake up. I brush teeth bright. I do exercise. Keep myself clean. I have three big meal. I'm a real healthy girl.
การพักผ่อนหมายถึง การหยุดพักระหว่างการทำงาน เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด โดยการนอนหลับ ฟังเพลง เที่ยวสวนสัตว์ หรือไปเที่ยวชายทะเล เล่นกีฬา หรือไปเล่นสวนสนุก งานวันนี้วาดภาพที่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ 2 ใบงาน เติมตัวเลขนะคะ 3. คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ในหนังสือร่องรอยการเรียนรู้ คำศัพท์น่ารู้ CAN can กระป๋อง PAN pan กระทะ HAT hat หมวก MAT mat เสื่อ อย่าลืมวาดภาพระบายสีสถานที่ที่เด็กๆอยากไป พร้อมถ่ายรูปส่งมาหรืออาจจะเล่าเป็นคลิปวิดีโอ เล่าเรื่องจากภาพก็ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูออนขอสวัสดีค่ะ